สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากในคุก คือโลกนี้ ไม่มีอะไรแน่นอน แม้กระทั่งวันตาย
เสียใจด้วยนะ
เวลาตายของเรา
นายกูให้มาเก็บมึง
พิชิตพล และเมื่อวันนั้นมาถึง ผมคงไม่มีโอกาสแก้ตัวซ้ำสองได้อีก จะเลือกถูกหรือผิด ดีหรือชั่ว มันทำได้แค่ช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่
แจ้งศูนย์
ซึ่ง
มีคนถูกยิง
ก็คงไม่ได้มีมากมายอะไร อดีตที่ผ่านมา มันทำให้ผมหลงผิด ทำชั่ว ทำผิดอยู่หลายครั้ง แต่หลิวเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงความคิดและชีวิตผม ผมเสียใจจริงๆ ที่ทำร้ายความรู้สึกหลิวนับครั้งไม่ถ้วน ผมอยากขอโทษทุกครั้งที่เราเจอกัน และหวังว่าจะมีแค่สักครั้ง ที่หลิวจะให้อภัยได้ ถ้าการขออโหสิกรรมจากหลิวไม่เป็นสิ่งที่มากเกินไป ได้โปรด ทำเพื่อผมสักครั้ง รักเสมอ ราเชน